สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้สิพามาต้มยำปลานิลนี่พี่น้อง โตเดียวเด้แต่ว่าโตใหญ่พี่น้อง โลโลกว่า ฟางมาหวัดดีพี่น้องกับพ่อเด้เนี่ยเร็ว มาไหม ไม่มาหวัดดีพี่น้องกับพ่อเลยพ่อจะต้มปลานิลให้กินเนี่ย เออไม่มาก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวพ่อต้มคนเดียวก็ได้ พี่น้องขอสิพาต้มปลานิลเด้อมื้อนี้เด้อ ต้มปลานิลกับไอ้ข้าวผัดพี่น้องเฮ็ดสองอย่าง ข้าวผัดกุนเชียงนี่เห็นบ่ พี่น้องชัดบ่มืดบ่ มืดบ่ ต้มยำปลานิลนะพี่น้องเนาะนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องมะพริกตำใส่เรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว <laughs> นี่ชัดบ่ ปลานิลโตเดียวพี่น้องนี่เอาโตละโตละ โตละอันโลกว่าพุ่นละพี่น้องนี่โตใหญ่ โตละเก้าสิบบาท ใหญ่เติบพี่น้องเอา นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดข่อยใส่เรียบร้อยแล้วมะขามเปียกพี่น้อง แล้วก็มะพริก อันนี้หัวปลาพี่น้อง <laughs> มันคือสิเต็มหม้อเท่าไหร่มันโตใหญ่ นี่แหม หัวปลาพี่น้อง ได้สี่ชิ้นสี่ชิ้นโคโลเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาข่อยเต็มแหม ปลาข่อยเต็มหม้อไหมพี่น้อง มันโตใหญ่โพดโอ้ยหัวปลากับบ่บ่จมน้ำมาที่นี่ <laughs> แล้วค่ะเอาหัวปลานอนลงกันพี่น้อง มันสิบ่สุกอยู่หัวปลานี่ล่ะ นี่แหม่ หัวปลากับบ่จมน้ำฮะเนี่ยโอ้ยใหญ่โพดแม่ใหญ่โพดโพหมกหมูหมกแตง <laughs> โพดโพ เอาพี่น้องจมแล้วจมแล้วได้ที่แล้วเอาบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ต้มยำปลานิลเด้อมื้อนี้เด้อ ต้มยำปลานิลไข่กะสิใส่ เครื่องปรุงรสเนาะพี่น้องเนาะใส่คะนอเนาะคะนอต้มยำนี่ ก้อนหนึ่ง คะนอต้มยำแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปรสเนาะพี่น้อง ต้มแบบง่ายๆเลยนี่เห็นบ่ บ่มีใบมะขามอ่อนเนาะคันใส่ใบมะขามอ่อนสิแซ่บสินัวกว่านี้เด้อนะพี่น้องข่อยว่า เอาบัดนี้ เอาต้มไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะข่อยสิเฮ็ดข้าวผัดเด้บัดนี้ข้าวผัดต่อเลย ข่อยสิต้มข่อยสิเฮ็ดข้าวผัดรอต้มปลาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยเปิดแก๊สอีกทางก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ รอต้มปลาสุกพี่น้อง เอาข่อยสิพาผัดข้าวผัด ผัดข้าวผัดกุนเชียงพี่น้อง แก๊สสองหัวมันก็ง่ายยังสี่แหละเนาะหยับไปหยับมาเอาพี่น้อง <laughs> เอาข้าวผัดกุนเชียง นี่แหม ปลากระต้มไว้ให้มันเปื่อยพี่น้อง เอาไข่มาให้พ่อหน่อยลูก เอาไข่มาให้หน่อยสองฟอง มันเอาบ่ถึงดอก
ต้องพาไปอยู่ที่สายไฟ
ข้าวผัดข้าวผัด ไข่ไข่ไอ้ฟางเอาไม่ถึง
เอาไข่เป็ดไข่ไก่
ไม่ใช่ไข่ไก่ไข่ไก่
ดูดีๆอย่าหล่นนะ
ไข่ ไข่เป็ดมันเป็นไข่เค็ม
ปิดก่อน
เอาไข่ดิบนะ
ไปไป อย่าเคาะอย่าเคาะเดี๋ยวแตก
อย่าเคาะลูกอย่าเคาะเอามาให้พ่อเอามาให้พ่ออย่าเคาะอย่าเคาะโอ้ยแตกแล้วมามา <laughs> ลูกสาวก็ได้เนาะ
หนูหนูอยากแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระ
หนูอยากดูหนูหนูอยากดูฮะ
หนูดูไม่เห็นลูกมันกระเด็นนะเอมมาเอาลูกก่อน เนี่ยเห็นไหม
ด่างเด้อ
เห็นไหมมันกระเด็นยิ้มก่อนยิ้มให้ท่านผู้ชมก่อน
เอาเก้าอี้ไป
ไปหนูไปเล่นหนูเอาโทรศัพท์ไปเล่นก่อนลูกไป
อืมอยากเอาคุณดูใคร
เอาเก้าอี้ไปให้มันยืน
เอาโทรศัพท์มามันกระเด็นมันกระเด็นไฟน้ำมัน
อยาก
ให้มันยืนอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
นี่นี่มายืนอยู่ตรงนี้ว่ะ
พี่น้องขอสิพาผัดข้าวผัดเด้อมื้อนี้
ยืนดูตรงนี้ ไกลๆ เห็นยัง
ใส่หมูพี่น้อง ข้าวผัดกุนเชียง
อยาก
ผัดหลายเติมมื้อนี้หมูมาหากินกินกันสี่หาคนพี่น้อง
อยากล้างมืออ่ะ
ล้างเลยลูกล้างเลย
พอแล้วพอแล้ว
นั่นเหรอข้าวต้ม อะไร
ปลาปลาลงไป
ไม่ลง
จะดูเหรอ
ใช่
ต้มปลาไข่แซ่บๆพี่น้อง ต้มให้ปลามันเปื่อย ระวังมันกระเด็นนะลูก ระวังมันกระเด็นนะ
หนูเปิดเทอมนะคะ
พี่น้อง ผัดข้าวผัดพี่น้อง เอาผัดหมูนี่ละหลายเติบเนาะ กินหลายคนพี่น้องข่อยผัดจานใหญ่ บ่แม่นจานดอกถาดซะ ให้ว่าจังซี่ <laughs>
หนูเล่นน้ำ
นี่พี่น้อง เออ หนู หนู หนูอย่าเล่นมันเปียกลูกฟาง โอ้ยคือปากยากแท้เนาะลูกสาวก็ได้
สัก
ฟางอย่า อย่า อย่าเอามาโดน
อันนี้ผักอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
มะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศและผัก
มะเขือเทศลูก
อันนี้ หมู
เอาใส่
ผัก ผักต้องใหญ่ยั่ว
เออ ยั่วๆนะลูกเนาะ
อุ้ย อยากกินเนาะ
เดี๋ยวพ่อทำให้อยู่ หนูก็
พ่อเอาผักไหม
ไม่ไม่ยังก่อนยังก่อน เดี๋ยวพ่อผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไม่นานไม่นานอันเนี้ยผัดแป๊บเดียว พี่น้องผัดข้าวผัดเนาะพี่น้องจะจานใหญ่เติบเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายคน หนูอย่าเล่นน้ำสิลูก
หนูล้างหน้าก็เฉยแต่หนูลงไปก่อนแป๊บเดียว
เออหนูลงปะ
แต่หนูมานะ
จ้าโอเค
แต่หนูขึ้นมาบนโต๊ะนะ
โอเค <laughs>
เยี่ยวปู
พี่น้องผัดหมูให้มันสุกแล้วก็ผัดไข่นะพี่น้องนะ เมนูง่ายๆนี่ละมื้อนี้ ง่ายซื้อมือเมนูก็ได้ ซีอิ๊วดำ
หนูมาแล้ว
ซอสภูเขาทอง น้ำตาล ลูกเดี๋ยวพ่อหาก่อนผงชูรส แล้วพ่อจะผัดให้กิน หนูมาแล้วหนูอยู่ตรงนี้นะลูกนะ
หนูหนูเอาสีให้ดูสิ
นี่พี่น้อง
อ้าวใครเปิดน้ำอ่ะ
ใช้สุด ฮะ
ใครเปิดน้ำ
หนู ป้าปิดปิดปิดลูกปิดปิดอย่าเล่นน้ำ
อย่าน้ำเติมไม่ไหว
เออ ป้าเหมียวจ่ายไม่ไหวนะลูก
อันนี้อะไรอ่ะ น้ำมันเหรอ
พี่น้อง อืมโอเค เดี๋ยวพ่อดูพ่อทำไอ้นี่กัน
น้ำปลา คนบ้าน
พี่น้องเอาเข่าใส่เลยเนาะ ผัดเข่าผัดแบบใดค่อยผัดแบบจังซี่เด้อพี่น้อง
ปลา อันนั้นอันนี้น้ำตาลกินรส
เออ น้ำตาลกินมดนั่นแหละลูก หนูอย่าอย่าเล่นเสียงดังลูก อย่าเล่นเสียงดัง
อันนี้ล้างไหมอ่ะ
ไม่ล้างเดี๋ยวพ่อล้างเอง พี่น้องข้าวผัดจานใหญ่นะเด้อ กินหลายคนพี่น้อง
อันนี้คืออะไร ที่ตักน้ำแข็ง
กินหลายคนไง ฟางอย่าทำแรงลูก เดี๋ยวจานพ่อแตก กินหลายคนไงพี่น้องเนี่ยเอา ผัดง่ายๆนี่ล่ะ
ใส่ไข่ลงไปยัง
พ่อใส่แล้ว
หนูขอดูหน่อย
ซอสภูเขาทองเดี๋ยวพ่อพ่อทำอยู่ลูก พ่อทำอยู่
ขอดูหน่อย
เอาหนูก็ขึ้นโต๊ะดิ
เอาหลบไปทีหน่อย
หนูขึ้นโต๊ะดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาซีอิ๊วก่อน
กินเอาหลบไป
ซีอิ๊วยังไม่ได้เปิด ต่างยากนะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเห็ดง่ายๆนี่แหละพี่น้องซีอิ๊วดำ
โอ้ย หอม
หอมไหมลูก
หอมค่ะ อันอันนี้เอาน้ำปลาจะยัง
พ่อใส่แล้ว
อ๋อ
ผงชูรสพี่น้อง
อันนี้
พ่อใส่แล้ว
หนูยังใส่เอง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมร่วง ใส่เยอะผมร่วงไม่ได้ไม่ได้ ใส่น้ำตาลก่อน โอ้คือห่อนแท้พี่น้องบัดที่นี่
หอม
หอมไหม
แม่ใส่มะเขือเทศ
เดี๋ยวพ่อ พี่น้อง มาเด้อผัดเข่าน้ำข่อย ผัดเข่ากินกับต้มปลาพี่น้อง นี่ ตั้งอย่าขยับมาใกล้ลูกเดี๋ยวมันโดนไฟ โอ้ยขอยันไฟลวกเด็กน้อยนี่
โอเคค่ะ
พี่น้องผัดข้าวผัดกุนเชียงเด้อพี่น้องกุนเชียงถ้วยหนึ่ง <laughs>
หอม
หอมไหมลูก
พอแล้ว
กุนเชียงถ้วยหนึ่งพี่น้อง
พอไหม
ผัดง่ายๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนี่ยใส่หมูใส่กุนเชียงแค่นี้แหละ หนูหนูหนูหิวข้าวไหมลูก
ไม่
ไม่หิวเหรอ
ไม่ไม่รัก
ไม่รักก็เหรอ
ไม่รัก
ทำไมอ่ะ พ่อ
จะฟ้องแม่
โอ้ยฟ้องแม่พ่อไอ้นั่นอยู่ลูก
ไป
หนูขึ้นหนูขึ้นเลยหนูขึ้น เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
นิดนึงมันก็หยิบถึงแล้วเหรอ
เออหยิบถึงเดี๋ยวพ่อชิมก่อน
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวหนูปิดให้หน่อย
เดี๋ยวพ่อชิมก่อน อืมแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ซอสอีกจังหน่อย
หนูใส่น้ำปลาให้
ไม่ใช่น้ำปลาซอสลูก แล้วก็น้ำตาลอีกหน่อยนึงพี่น้องกับกับเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องข้าวผัดง่ายๆเนาะ
อุ้ยแข็ง อันนี้ใส่ลงไปอ่ะ
โอเค นี่พี่น้อง ไข่ฮ้อนฮ้อนเนี่ยพี่น้อง <laughs> ผัดในครัวฮ้อนฮ้อนกันทั้งต้มปลาเนาะสองอย่าง นี่แหมใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง ข้าวผัดกุนเชียง ประมาณสี่จานนี่เนี่ยพี่น้องข้าวผัดกุนเชียงนี่ ผัดนี่ลาย ซิมก่อน
เดี๋ยวขอชิมอ่ะ
เอาชิม มันร้อนนะลูกมันร้อน
ขอให้หน่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากเลยเนาะ
อร่อย
เอาพ่อเอาผักใส่ก่อนพี่น้องเอาซีเรียลเหรอเด้อ
อ้าไม่ให้เอาผักใส่
เดี๋ยว
ไม่ยังไม่อยากเอาผักใส่
เอาเอาใส่เดี๋ยวพ่อตักให้หนูก่อนถ้างั้นเดี๋ยวพ่อตักไม่เอาผักให้หนูเนาะโอเคไหม
ค่ะ
โอเคเอาผักใส่ก่อน เดี๋ยวพ่อไม่เอาผักให้หนู พี่น้อง มะเขือเทศ
แล้วก็ใส่ให้
อ่ะหนูใส่หนูใส่ อ่ะหนูใส่ระวังระวังไฟอ่ะโอเคพี่น้อง
อันนี้แหละ
อืมอืมโอเค
เมื่อกี้ผักเกือบโดนเลยอ่ะ
ผัก อืมผักคะน้าพี่น้อง
ผักคะน้าหมู
มะเขือเทศ มะเขือเทศเลนเลนไง
อันนี้ อันนี้มันทำไมไม่ใส่
อันนั้นเอาไว้ใส่ต้มยำลูกพ่อลืมเลย เอามาใส่ต้มยำพ่อลืม ไม่ถึงหนูไม่ถึง ไม่ไม่ไม่นู่นต้มยำปลานู่น เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนพ่อใส่ทีหลัง <laughs> พี่น้องเอ้ยปากยากไร เสร็จแล้วนี่
ใส่นิดเดียวอันนี้เอาใส่นิดเดียวอันนี้
ฮะอะไรนะ
อันนี้เอาใส่นิดเดียว
พี่น้องข้าวผัดข่อยเสร็จแล้ว ข่อยสิพาต้มยำปลาต่อเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายแม้ข้าวผัดแม้ เดี๋ยวข่อยเอานี่ออกก่อน ข่อยสิพาต้มยำปลาต่อ ปลาข่อยกระสุกแล้วล่ะพี่น้อง ข้าวผัดสุกแล้วปลากระสุกแล้วเอา ไปแล้วไปออดหลอดเลย
เป็นคุณยายแก่แล้ว
มะเขือเทศ จ้าคุณยายแก่มะเขือเทศ ใส่ให้มันสมพี่น้อง
ตา
เอามาให้พ่อ
สาธุสาธุสาธุ
ปลาไข่สุกแล้ว ใส่มะเขือเทศใส่ผักแล้วก็เสร็จเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ หนูอย่าเคาะลูกอย่าเคาะ
ยุงกัด
ยุงกัดว่าสั้น <laughs> พี่น้องเสร็จแล้วเด้บัดนี้
ใครว่าดูเกาหลักเพน คันไหม
แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีก็คือเสร็จเนาะ เดี๋ยวพ่อไอ้นี่ก่อนลูก ฟาง มีดอยู่ไหน
มีดอยู่นี่ มีดอยู่นี่ทำมีด
มาเอามีดมาให้พ่อ ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ต้นหอมผักชีก็คือเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเสียน้ำว่างคนจีว่าง ลงไปก่อน
ไปแล้วเหรอ
คุณยาย
เดี๋ยวพ่อจะพาลาท่านผู้ชมแล้วนะเพราะว่าวันนี้พ่อไม่ได้กินให้ท่านผู้ชมดู พ่อทำให้ดูเฉยๆวันนี้ พี่น้องใส่ต้นหอมผักชีก็คือเสร็จเนาะต้มยำปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ ฟางหนูมาหาพ่อดิ เสร็จแล้ว พี่น้องเสร็จแล้ว ต้มยำปลานิลข่อยเสร็จแล้ว โอ้ยยังแสบเลยพี่น้องฟางมาหาพ่อไหม พี่น้องเดี๋ยวให้ปรับดีๆกัน พี่น้องปากยากแน่เด้อลูกมาเล่นน้ำทั้งเฮ็ดกับข้าวสองอย่างพี่น้องเนาะ <laughs> ต้มยำปลานิลพี่น้องนี่ แล้วก็ข้าวผัด <laughs> ข้าวผัดสี่จานพี่น้องข้าวผัดกุนเชียงเนาะ พี่น้องมื้อนี้ข่อยบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อมันยากหลายอย่าง มื้อนี้อั่น ข่อยเฮ็ดกับข้าวสู่เบิ่งเนาะเป็นต้มยำกับเป็นข้าวผัดกุนเชียงต้มยำปลานิลกับข้าวผัดกุนเชียงสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะจังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อมื้อนี้เด้อจังใดก็สิกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อสิขอโตขอโตกินข้าวเราหิวข้าวคักมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย